ใช่มาลินซีมาลินซีฮู้ฮู้ถข้งใครกองดูฮู้มาเด้อทุกคนมาเด้อแต่ว่าแดดเกินแดดแต่เฮา1ิเปอร์เซน้ะครับ15เปอร์ซน้ะครัมูยุปัญหาเนาะแดดแกใครได้ตอนนี้กำลังยางไป Let's go ไปเลยเอาล่ะสวัสดีทุกคนตอนนี้เฮากำลังหอดสี่แล้วก็คือเฮาซิมาลินแกงสตางเนาะขนาดหลัง ไปเลยเข่าเขาไม่ติดตามนะในเขตเดี๋ยวคนเล่นพดินใช่เนาะกำลังพื้นดินใช่ท่านเข้าสีพาตทุกคนไปลินน้ำเนาะเพราะว่าอากาศมันห่อนห่อนกระุมมีปัญหาเนาะเพราะว่าเข้ามาดินพืมีบอลอาบน้ำมีชือหาดชายเนาะแล้วเราพายเกลือกหาดชายกัเกลือไหนเนาะหลังจากอาบน้แล้วเขาสิมา เกือกดีไซน์มาดินดีไซน์เนาะมันอี้เฮากับมันไม่ว่าเสพก็เศาหรอกเพราะว่าเขานิ่นมูเนาะนิ่นนิ่นแต่มูแต่ครูมาเดี่ยวหนาวกไปก็โมคูนี่ก็คือทางหนาล้างเขาไปเห็นกับบอมเบิ้มด้ียกันอมไปครับออกไปเจ็บไปนี่คือมูเขาเนาะตอนนี้กำลังพาทีมงานไปนั่งอยเกิร์ตไปอาบน้ำรีน้ำเย็นเดี๋ยวไปกันเลยไปกันเลยทุกคนอากาศรอนพุ่อน มาลีน้ำเย็นๆโอ้ย่างยางเป้นผู้ประจ o ไผ่เลยเนาะดวอใหมาลพอกันพอกันเดินไทรหาใทรตัวนี้เนาะดีไซน์ตัวนี้พอกันหลักจากลินดีไซน์แหละเพาก็โดดลงน้ำเนาะอใหม่ีม่พอกันอยู่นี่มีผู้สาวก็ดีนะสีพามาอยู่นี่แต่ว่าคือว่าแล้วห้องประมานเนาะหองกรบบ้านแต่กูมูกู ตอนนี้เขาก็สิพาไปนั่งอยู่นั่นเนาะอยู่กลางแก่งเนาะเพราะว่ามีห่มอยู่หันเนาะแล้วจะไปนั่งหันแล้วก็สิอาบน้ำในโบกเนาะเดี๋ยวอากาศกันค่อนข้างจะเด้อดกาหน่อยหนึ่งเนาะแต่ว่าบกไปย่างเข้าพอดีมาลินน้ำมันเป็นวังไงเนะาะวังไงลินได้อยู่ขี่เครื่องลงผลิตเนาะเดี๋ยวเราจะไปนั่ง ในโฮมใหม่อยู่กลางแก่งเนาะอาบน้ำโบกเอาโอ้แดดแดดโคตรโคตรโคตรแดดเลยทำโบนี้พับแอางนะเดี๋ยวพวกเราจะพาไปจมไปไปจำไปบอลมันเป็นโบกเองครับก,กี่เลย่ย <'s> โดดโบกนเนาะบอลคะแนนนอนก็นสี่ครั้เด้อทำนะผมอยากอยู่เนาะ แล้วทุกคนตอนนี้ฮก็มาหอด hom กางเดินหินเนาะกลางแกะทีมงานยังจะพาไปอาบน้ำโบกลเลนะ็กหน่อยเนาะทางด้านหลังตอนนี้หันนางยิ้เย็นก่อนแล้วทุกคนมาอาบน้ำตอนนี้ฮะก็ชิล่งอาบน้ำเนามนะมาเด้อทุกคนมาอมาบน้ำตอนนี้ก็ลังษาอาบน้ำเดี๋ยวไปชิฟา,าลงอาบนะ้ำแล้วตอนนี้มันแดดแหง้งอ่า เพื่อความหอนเนาะลงไปเอาได้เ้ยโดดยิงไดเลยัวใหญ่ด้วย <Wait> ัวใหญ่โดรอไงโดอแตะยิงกับู่ซาเลยมนหมดออกก่อนเลยิงกับู่ซาเขาเห็มันย่าเนยน้ำตื้นเน

เเลดีงามเ่ยทุกคนอย่าลีลาเจ้าหันสบายหันพึ่นนะขาไทยไปเนี้ยเนี้ยเนี้ยาพี่นะผมไว้เนี่ยขาเไปบินไม่ยากนะ